สวัสดีค่ะก็มาพบกับ เจ ที อีกครั้งนะคะใน channel นี้ เจ ที สี่ห้าเก้า นะคะ วันนี้ เจ ที จะ มาทำ topic นะคะในหัวข้อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนั้นนะคะมีโอกาสพัฒนาไหมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เจ ที ทำคลิปนะคะสั้นๆนะคะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะคะ เจ ที ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มากด Subscribe นะคะคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็ สำหรับใครที่ต้องการปรึกษานะคะไพ่กับ เจ ที เกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์นะคะ เจ ที จะใส่เบอร์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถแอดเข้ามาหา เจ ที ก่อนนะคะแล้วก็ทักข้อความมานะคะ แล้วเดี๋ยว เจ ที จะทักกลับไปนะคะเพราะตอนนี้ เจ ที มีคิวดูเยอะนะคะ แล้วก็นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เจ ที อยากให้เพื่อนๆตั้งสมาธิให้ดีๆก่อนเลือกไพ่นะคะมีกองสีส้มสีเหลืองสีเขียวนะคะ ตั้งสมาธิให้ดีๆก่อนเลือกนะคะ เจ ที จะกางไพ่เลยนะคะ แล้วไปดูกันนะคะว่า ตัวคุณกับเขาคนนั้นนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะจะไปในทิศทางใดนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสีส้มของเราเจ ทีกลางไพ่เลยนะคะ ตัวตนของเขาตัวตนของคุณนะคะเดี๋ยวเจ ทีจะเปิดแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะเขาได้ไพ่ The Hangman นะคะ เอ่อ Chariot สี่สี่ไม้นะคะไพ่ ตัวตนของเขาตัวตนของคุณได้สองถ้วย Hangman Hangman ชนกันเลยนะคะคิดมากทั้งคู่แล้วก็ Ace of Wands นะคะ คือตัวตนของเขานะคะตอนนี้ในความสัมพันธ์นะคะเขาคิดมากนะคะ เขาคิดมากเขา เขาคิดมากเขาคิดถึงในระดับว่าเก็บไปเครียดนะคะซึ่ง Chariot สี่ไม้เท้าบ่งบอกถึงเขานะคะเขามีความเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้นำครอบครัว มีความเป็นผู้นำ เก่งคนคนนี้เก่งในเรื่องการวางแผนการทำงานนะคะ เก่งทุกอย่างนะคะแนวทางความคิดของเขาเขาเป็น คล้ายๆ คนที่เป็นนักรบคนที่ต้องออกหน้าคนที่ต้องประจันบานอย่างนี้นะคะ ตัวตนของเขาลึกๆนะคะแล้วอีกอย่างเขาทำเพื่อคนที่เขารักเขาทำเพื่อครอบครัวเขารักครอบครัวนะคะคนคนนี้สิ่งนั้นนะคะเขาเอามาเก็บมาคิดมาเครียด เอ่อแล้วก็นะคะ Chariot เนี่ยนะคะ พอมาขึ้นไพ่แบบนี้หมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวคุณมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เขาอาจจะไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานเขาอาจจะเดินทางอยู่เป็นประจำนะคะสี่ไม้เท้านะคะเขาทำเพื่อคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ถ้าคุณยังคบกันอยู่นะคะเพราะไพ่ไม่ได้ขึ้นเอ่อ ไพ่เสียนะคะ หรือว่า ไพ่รักซ้อนนะคะ เขาทำเพื่อคุณนะคะ คนที่คุณรักอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่ง แน่นอนนะคะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ตัวเขาเด็ดขาดนะคะ ก่อนทำอะไรก่อนคิดก่อนตัดสินใจอะไรคบกับใครก็แล้วแต่เขาจะเป็นคนคิดมาก เป็นคนเด็ดขาดนะคะ สิ่งที่เขาบอกว่าใช่ก็คือใช่นะคะ ชาริออตเขาตัดสินใจมาดีแล้ว มาดูตัวคุณนะคะ ตัวคุณรักเขาเต็มๆเลยนะคะ สองถ้วยคุณมีความรักให้เขานะคะ คุณรอเขานะคะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณรอเขาคุณก็คิดมากในความสัมพันธ์แฮงแมนเห็นไหมคะ คุณคิด เอ่อ วกวนอยู่แต่เรื่องของเขาสองคนนี้นะคะ บางครั้งเจทีเห็นนะคะในไพ่ พวกคุณอาจจะสื่อจิตโทรจิตหากันเห็นไหมคะ ไพ่ขึ้นเหมือนกันเลย Ace of Wands บ่งบอกถึง คุณอยากจะไปหาเขาหรือว่า คิดถึงเขามากนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ ทรมานด้วยนะคะ อืม คุณอาจจะรับรู้บางทีเขาคิดมากคุณก็อาจจะรับรู้ เรื่องของเขาว่าเขาคิดมากอยู่นะคะ อืม สื่อจิตถึงกันโทรจิตหากันแบบนี้นะคะ ไพ่กองนี้ Ace of Wands เป็นไพ่ที่ เป็นไม้เท้าทองนะคะ ที่ขยายขึ้นบนท้องฟ้านะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงความรู้สึกคนนะคะ เต็มที่นะคะ เหลืออีกสองไม้คือสิบไม้ก็เต็มแล้วนะคะ หนักแล้วนะคะ แต่นี่เป็นแค่แปดไม้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เจทีจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ไกด์ไลน์นะคะ ออกมาว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เขาจะเป็นอย่างไรกันนะคะ สองคนนี้นะคะ อืม เข้าอกเข้าใจกันดีอยู่นะคะ สำหรับไพ่กองนี้ แต่อีกคนหนึ่งอาจจะคิดว่า อีกฝ่ายไม่ติดต่อมาหรือว่าเงียบไปนะคะ ทำอะไรหรือเปล่า จริงๆเขาเป็นคนบ้างานนะคะ เขาเป็นคน คึกคะนองเรื่องงานนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ หรือว่า ถ้าใส่ใจเรื่องงานก็เรื่องงานไปเลยนะคะ เก็บไปน้อยใจนะคะ ที่รักของเรา ขอดูหน่อยนะคะ ว่าความสัมพันธ์คนที่เลือกไพ่กองนี้เป็นอย่างไรนะคะ King of Cup อืม ขอดูหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรอีก เดี๋ยวเจทีเปิดทีเดียวแล้วอ่านเลยนะคะ King of Wands นะคะ เหมือนกับว่า เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง ขอดูหน่อยนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ Ace of Swords อืม ขอขอขยาย Ace of Swords หน่อยนะคะ เพราะว่า Ace of Swords ขอขยาย Ace of Swords หน่อยนะคะ ดูหน่อยนะว่า Ace of Swords คืออะไรขึ้นคู่สี่ถ้วย The World คือโอเคนะคะสำหรับไพ่กองนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสได้ดูแลกันนะคะ King of Cup นะคะ ตัวเขาเองกับตัวคุณนะคะ มีโอกาสได้ดูแลกันนะคะ แต่ต้องผ่านเรื่องงานไปก่อนนะคะ เรื่องที่เขาต้องคิดต้องเครียด ต้องเจออุปสรรคตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ ไพ่หันไปทางเรื่องงานนะคะ เขาต้องบุกบั่นเรื่องงานก่อนนะคะ แล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสได้สละโสดสูงนะคะ เพราะว่าเจทีขยายไพ่ใบนี้หมาย ไพ่ใบนี้หมายถึงการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจการเลือกคู่ครองหรือการพูดนะคะ ซึ่งอาจจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ The World นะคะ คุณอาจจะ ได้เขาเรียกอะไร Happy Ending ได้สละโสดนะคะ เพราะว่าคุณคือ ผู้หญิงคนเดียวของเขา คุณรู้ว่าเขารักคุณนะคะ เขาก็รู้ว่าคุณรักเขา ไพ่กองนี้ดูมั่นคงนะคะ มั่นคงมาก แต่นะคะ เจทีขอเตือนอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เขาเป็นคนบ้างานนะคะ เขาเป็นคนบ้างานนะคะ แอคทีฟมากเรื่องงานนะคะ อาจจะไม่ได้สนใจใส่ใจคุณมากมายนะคะ ถ้าคุณโอเคเข้าใจกันนะคะ อืม ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าดูนะคะ คุณก็คิดมากกับเขา เขาก็คิดมากเรื่องงานนะคะ มาดูนะคะ ไพ่ Romance Angel ของเราเจทีเปิดได้มานะคะ Love yourself first นะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเองดีๆ ให้สวยๆนะคะ แล้วคนของคุณจะกลับมารักคุณนะคะ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้โทรมไปตามติดเขาจนเกินไปนะคะ Past Life Relationship นะคะ คนของคุณกำลังจะกลับมานะคะ ไพ่ Wedding นะคะ อืม ดูแลตัวเองนะคะ สำหรับไพ่กล่องนี้นะ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ แล้วก็ คนของคุณกำลังจะกลับมานะคะ ไพ่ เอ่อ Wedding นะคะ หมายถึงการแต่งงานนะคะ ขึ้นคู่สี่ถ้วย ขึ้นคู่หนึ่งดาบ ขึ้นคู่ The World ไพ่กองนี้สวยมากเลยนะคะ อืม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เจทีเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะ คนรักเก่าของคุณ คนที่คุณ เอ่อ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาแล้ว หรือคนที่ผละห่างจากคุณไปนะคะ มีโอกาสได้กลับมานะคะ ครองคู่กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วคนที่กำลังความสัมพันธ์พัฒนาอยู่นะคะ กำลัง เอ่อ เข้าได้เข้าเข็ม เบื่อเบื่อเซ็งๆกันนะคะ ในเรื่องการเดินทางหรือความสัมพันธ์ที่ห่างนะคะ พวกคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะ ดูแลตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะ อย่าไปตามไปอะไรเขามากนะคะ ให้เขาทำงานเต็มที่ ก็โอเคนะคะ สำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะ อาการเป็นไงคอมเมนต์บอกเจทีด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ไลค์แชร์เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ เจทีไปก่อนนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสีเหลืองของเรานะคะ ไพ่กองสีเหลืองของเรานะคะ ตัวตนเจทีกลางไพ่เลยนะคะ ตัวตนของเขาตัวตนของคุณนะคะ ตัวเขาได้ไพ่ The Fool นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ เด็กถือเหรียญตัวคุณได้ King of Wands นะคะสองดาบ The World นะคะ คือนะคะไพ่กองนี้นะคะ ตัวเขานะคะ นิสัยลึกๆของเขาเขาเป็นคนรักอิสระนะคะ เป็นคนไม่ยึดติดกับใครเลยนะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้ เป็นคนที่ลันลาไปเรื่อยนะคะ คบใครคบไม่จริงจัง นิสัยของเขาจริงๆนะคะ เขาเป็นคนใจกว้าง The Fool นะคะ ไพ่หลักของเราขึ้นสองใบนะคะ เป็นคนใจกว้างใจดีนะคะ อาจจะมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นเป็นนิสัยของเขานะคะ คืออาจจะเป็นคนเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มนะคะ ชอบ ชมเชยหรือชอบ อะไรไปเรื่อยนะคะ เวลาเดินทางหรือว่าเวลาไปในที่ต่างๆ ตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ กับ คุณนะคะ ซึ่งเด็กถือเหรียญบ่งบอกถึงเขาเริ่มมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้น The Wheel of Fortune หมุนมาในช่วงจังหวะที่เขาอยากจะหยุดความเจ้าชู้ ความเที่ยวความไม่เป็นแก่นสารของเขาเนี่ยนะคะ ซึ่งเจทีเห็นเหมือนกับว่า เขาอยากจะหยุดแล้วนะคะ ตอนนี้เขาอยากจะ ทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ นั่นก็คือการเริ่มต้น การสร้างสิ่งใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะ มาดูตัวคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณ ที่มีต่อเขานะคะ King of Wands นะคะ Two of Swords The World คุณ คุณรู้สึกว่าคุณ หันหน้าไปทำงาน หันหน้าไปให้ความสนใจกับเรื่องของตัวเอง ซึ่งในเรื่องของเขาคุณไม่ตัดสินใจนะคะ คุณไม่ตัดสินใจแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> เจทีเห็นเหมือนกับว่าคุณอยาก เป็นอิสระนะคะ The World นะคะ คุณอยากเป็นอิสระ คุณอยากเลือกในสิ่งที่คุณต้องการแล้วนะคะ ซึ่งเหมือนกับว่าคุณ คุณไม่ชอบนิสัยเขาอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะ คุณไม่ชอบนะคะ เหมือนคุณกันท่าเขาด้วยนะคะ King of Wands นะคะ คุณเป็นคนขี้หึงนะคะ ขี้หึงไพ่ขึ้น ไพ่นี้ขี้หึง ไพ่นี้ สบายสบายสไตล์ฉันนะคะ คือฉันอยากจะทำอะไรก็ได้ ไพ่แบบนี้ก็อยากจะทำก็ทำไปเลย ฉันไม่ ไม่แคร์นะคะ ฉันก็มีความสุขในตัวของฉันได้ อยากทำเชิญแบบนี้นะคะ ซึ่งเหมือนกับว่า เธออยากทำอะไรก็ตามสบายเธอเลยนะคะ เปิดเชิญตามสบายนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เขา เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะได้สิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ กลับคืนมานะคะ เด็กถือเหรียญ เจทีจะดูนะคะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคู่นี้เขานะคะ อีกคนก็โนสนแล้วนะคะ จะสวยนะคะ สวยเลือกได้แล้วนะคะ อีกคนก็เริ่มอยากจะกลับมาง้อนะคะ แบบอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ คุณไม่เอานะคะ สองดาบนะคะ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ The Moon นะคะ คุณทุกข์นะคะ ทุกข์กับตัวเขาเนี่ยแหละนะคะ ที่เขาเจ้าชู้หรืออะไรนะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ Knight of Pentacles อืม จะมีฝ่ายหนึ่งล่ะค่ะ บุกฝ่ายหนึ่งนะคะ Knight of Pentacles ของเรานะคะ จะมีฝ่ายหนึ่งบุกฝ่ายหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกสองใบนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา Lover นะคะ อืม The Hierophant เจ็ดเหรียญ อืม เหมือนจะมีการบุกคุณนะคะ แสดงความรักหรืออะไรที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ต้องการนะคะ แสดงออกว่ารักคุณมาก อยากจะร่วมหอลงโรงอะไรกับคุณแบบนี้นะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่า เขาไม่มั่นใจแล้วนะคะ ว่าคุณจะปล่อยให้เขารอนานหรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะมีการนะคะ สานสัมพันธ์กันนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะนานหน่อยนะคะ เจ็ดเหรียญ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เพราะรู้สึกว่าจะมีคนเจ้าชู้นะคะ ในในไพ่กองนี้นะคะ เขาตัวเขาอาจจะเจ้าชู้นะคะ มีตัวเลือก คุณก็ไม่ชอบนะคะ ถ้ามีตัวเลือกคุณก็จะไม่เอานะคะ อืม เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณเรามาดูนะคะ ไพ่ Romance Angel ของเรา guideline นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ Let your friend help you นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะต้องให้เพื่อน เขาอาจจะต้องให้เพื่อนช่วยนะคะ ว้าว เจทีชอบไพ่ใบนี้มากเลยนะคะ เป็นไพ่ของการยิงธนูแบบ you deserve love นะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่มีนิสัยที่สมควรจะได้รับความรักและความรักความรักของคุณไพ่ใบนี้นะคะ engagement นะคะ คือเป็นไพ่ที่แบบว่าเหมือนว่า ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนกำลังได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ อาจจะมีคนนึงนะคะ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะ เอ่อเลิกเจ้าชู้หรือเลิกมีตัวเลือกอะไรแบบนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าไพ่ขึ้นสวยตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่สมควรได้รับความรัก สมควรที่คนดีๆจะมารักมาชอบนะคะ ซึ่งเจทีเห็น Knight of Pentacles กับไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า ถ้าไม่สำเร็จอาจจะมีการให้เพื่อนช่วยหรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะต้องไปปรึกษากับเพื่อนในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะว่า ถ้ามีเพื่อนนะคะ คุณจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้จะปล่อยเขาดีไหมหรือว่าจะพัฒนาขึ้นไปดีนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะ เจ ที ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมอาการเป็นไงคอมเมนต์บอก เจ ที ด้านล่างด้วยนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสีเขียวของเรานะคะ ตัวเขานะคะ ตัวคุณตัวเขาได้ไพ่ The Tower สี่ถ้วยนะคะ King of Pentacles ตัวคุณได้ The Death นะคะ Seven of Wands นะคะ แล้วก็ Strength นะคะ นิสัยลึกๆของตัวเขาเองนะคะ เขาเจทีเห็นเหมือน Tower นะคะ เขานะคะอาจจะมีการจบความสัมพันธ์นะคะมีการจบความสัมพันธ์ตัวเขาเองนะคะ ตัวตนลึกๆของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์นิสัยของเขา เขาจะเป็นคนขี้เบื่อ เขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง เป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนที่มีฐานะที่ดีในระดับหนึ่ง ซึ่งรู้สึกว่าเขาจะมีอีโก้ในตัวเองสูงนะคะ คนที่เลือกไพ่กล่องนี้ของเรานะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเปิด ไม่ชอบเปิดเผยความรู้สึก เป็นคนขี้รำคาญ ไม่ชอบคนเจาะแจ๊ะนะคะ เขาคนเนี้ย คือไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาคู่กับ King of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนไม่ชอบอะไรที่ไร้สาระนะคะ คนคนนี้นะคะ ซึ่งตัวเขาเองนะคะ ออกในลักษณะพ่อม่ายนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้เลยนะคะ ไพ่กล่องนี้ อืม เขาอาจจะมีบุตรติดด้วยนะคะ สำหรับไพ่กองนี้ของเรา ตัวเขาไม่เปิดโอกาสให้ใครนะคะ สำหรับไพ่กองนี้ หรือแม้แต่การศึกษากับตัวคุณเองนะคะ คือไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าเขาอยากศึกษาใครนะคะ อืม หรือแม้แต่กับตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้เขาเจทีเห็นเหมือนเขาไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์ง่ายๆนะคะ มาดูไพ่ของคุณบ้างนะคะ ไพ่ของคุณคือไพ่ The Death Seven of Wands Strength นะคะ ตัวคุณก็เหมือนกันนะคะ ไพ่ไพ่กองนี้เจทีเห็นเหมือนว่าตัวคุณอาจจะนะคะ อาจจะมีการหย่าร้างเลิกรานะคะ แล้วก็ Seven of Wands คุณนะคะ ก็หันหน้าตั้งอกตั้งใจทำงาน Strength นะคะ ก็คือผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่งนะคะ ผู้หญิงสู้ชีวิต ผู้หญิงที่ควบคุมทุกอย่าง เจ้าของกิจการ คุณอาจจะต้องทำกิจการหรือควบคุมงานของคุณเอง เป็นคนเก่งเลยนะคะ คุณก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครง่ายๆเหมือนกันนะคะ ตัวเขาก็กัน ตัวคุณก็กันนะคะ เห็นไหมคะ คุณไม่เปิดโอกาสให้ใครมาบุกรุก เพราะว่าพวกคุณ ตัวเขาก็เข็ดในความสัมพันธ์ ตัวคุณก็เข็ดในความสัมพันธ์นะคะ คุณนะคะ ถ้าไม่ได้ไม่ดี ไม่เอานะคะ ได้คนที่ มาเก่งกว่าคุณคุณก็ไม่เอานะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ Seven of Wands นะคะ บ่งบอกถึง ขึ้นคู่กับ Strength นะคะ โห คู่นี้เหมาะกันจริงๆนะคะ ทางโน้นก็ไม่ชอบคนจู้จี้ทางนี้ก็เอาเรื่องนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมใครด้วยนะคะ ไพ่ ไพ่สองใบเนี้ย อืม ใครจะข้ามเขตคุณมานะคะ จะมาเจาะแจ๊ะกับคุณไม่ได้นะคะ คุณออกจะแนวออก working woman นะคะ หรือว่า แม่เลี้ยงเดี่ยวหรืออะไรแบบนี้เลยนะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะ อืม หรือนะคะในอีกกรณีหนึ่งนะคะ นี่คืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เจทีจะบอกให้นะคะ พวกคุณสองคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะ เพิ่งเลิกลาหย่าร้างกันไป หรือเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ แล้วนะคะ ต่างคนก็ต่างมาอยู่กับตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ซึ่งทั้งทั้งสองคนเลยนะคะ ไม่เปิดโอกาสให้กันและกันนะคะ เขาก็ไม่คุยกับคุณ คุณก็ไม่คุยกับเขา นะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็ดูแลตัวเองได้ไม่พึ่งเขา เขาก็ไม่ง้อคุณอะนะคะ ดูหน้าเขาได้เลยนะคะ King of Pentacles มีสองกรณีนะคะสำหรับไพ่กองนี้ ตัวคุณอาจจะ สวยเลิศเชิดหยิ่ง ฉันอยู่ได้ฉันไม่ต้องพึ่งคุณ ตัวเขาก็ไม่เป็นไรนะคะ อืม มีสองกรณีนะคะ ในไพ่กองเดียว กรณีไหนคอมเมนต์บอกเจทีด้วยนะคะ วันหลังจะได้ บอกทั้งสองกรณีนะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ในกรณีแรกนะคะ ที่เป็น เอ่อ ต่างคนต่างจบความสัมพันธ์มาแล้วมาเจอกันนะคะ พวกคุณจะได้สานสัมพันธ์กันไหมคะเนี่ย ขอดูหน่อยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ แปดเหรียญ แปดเหรียญ อืม สิบเหรียญ เดี๋ยวขอเจเจที่ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ ทำไมเป็นแปดเหรียญสิบเหรียญ อืม อุ้ย โทษนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเราทำไมเป็นแปดเหรียญสิบเหรียญ โอ้ย The Empress แม่เจ้า คือนะคะ ถ้าเป็นต่างฝ่ายต่างเคยมีความสัมพันธ์มาก่อนแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นคู่บุญหนุนนำนะคะ ได้มาพบมาเจอกันนะคะ ได้มีการแปดเหรียญนะคะ ได้มีการส่งเสริมนะคะ ในเรื่องการเงิน ในเรื่องฐานะ คุณอาจจะไปส่งเสริมเขา เพราะคุณเป็นสเตรงค์คุณเป็นผู้หญิงเก่ง เขาอาจจะมาส่งเสริมคุณ เขาอาจจะไม่ชอบคนไร้สาระเนาะมาเจอผู้หญิงแบบคุณนะคะ ผู้หญิงที่เอาจริงเอาจังนะคะ สิบเหรียญบ่งบอกถึงถ้าคุณได้มาเจอกันหรือได้ เขาเรียกอะไรนะ หรือได้มาสานสัมพันธ์กันนะคะ มีโอกาสสูงนะคะไพ่กองนี้เพราะต่างฝ่ายต่าง มองกันเป็น The Empress ตัวคุณก็มองเขาเป็น The Empress ตัวเขาก็มองคุณเป็น The Empress ต่างคนต่างก็มองกัน เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะคะ แต่ แต่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยังกันท่ากันอยู่เลยนะคะ อืม ถ้าได้คบกันนะคะ ไพ่กองนี้นะคะ เหมาะสมกันมากนะคะ เป็นในลักษณะมั่งคั่งนะคะ อู้ฟู่เลยนะคะ เพราะตัวคุณเองจะมีความสุขที่ได้เจอผู้ชายที่เขาไม่ ไม่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงคนไหนเข้ามาในชีวิตเขาได้ง่ายๆ ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกันนะคะ หรือผู้หญิงคนนี้ที่เข้ามาเจอ Strength นะคะ เขาจะได้รับการดูแลอย่างดีนะคะสำหรับเธอ เธอเป็นคนสู้คนนะคะ เธอไม่ยอมคนมาดูนะคะว่า ไพ่ Romance Angel ของเรานะคะ จะแนะนำแนวทางอะไรให้พวกคุณนะคะ Very soon นะคะ อืม ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต คุณต้องการอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็เลือกนะคะ เลือกสิ่งนั้นนะคะ Heart to heart conversation นะคะ เปิดใจคุยกันนะคะ อย่าอย่ากั้นนะคะ สี่ถ้วยก็กั้น เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ก็กั้นนะคะ เปิดใจคุยกัน เปิดใจลองคบหากันดูนะคะ แล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ กรณีหนึ่ง ถ้ามีเด็กนะคะ ระวังความสัมพันธ์นี้ไปกระทบกับเด็ก หรือถ้ามีเด็กก็ให้เอาเด็กนะคะ มาเป็นเขาเรียกอะไร กรรมเทพก็ได้นะคะสำหรับไพ่กองนี้เด็กขึ้นนะคะ คืออาจจะต้องใช้เด็ก เป็นกรรมเทพนะคะ เพื่อประประคบประงมคนสองคนได้เจอกันนะคะ แล้วนะคะ ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ หย่าร้างกันมาทั้งคู่มีบุตรนะคะ ระวังนะคะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณที่รักกันมากๆ อาจจะส่งผลกระทบกับบุตร ติดมานะคะ คุณอาจจะมีบุตรติดหรือตัวเขาก็ได้นะคะ อาจจะส่งผลเสียกับเด็ก แต่เจทีมอง The Empress ก็คงไม่นะคะ เพราะ The Empress เป็นคนใจกว้างใจดีนะคะ ตัวเขาก็ด้วยนะคะ King of Pentacles King เหรียญนะคะ เขาก็เป็นคนรักครอบครัวรักลูกนะคะ โอเคนะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะอ๋อ เดี๋ยวเจทีขอ สำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ที่จบถอยห่างจากกันไปและต่างคนนะคะ ต่าง กันท่าใส่กันนะคะ แนวโน้มจะไปทางไหนนะคะ ขอดูหน่อยนะคะไพ่กองนี้ เขาจะกลับมาคืนดีกันไหมคะ อันนี้สำหรับคนที่ต่างฝ่ายต่างมาเจอกันในวันที่ไม่มีใครนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ที่เพิ่งถอยห่างออกกันนะคะ ที่จะเอาที่จะเอาเรื่องกันอยู่ตอนนี้นะคะ อีกฝ่ายก็ สี่ถ้วยอีกฝ่ายก็ Seven of Wands นะคะ เอ่อ The Wheel of Fortune นะคะ อืม ให้เวลาเยียวยานะคะสำหรับ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ที่เพิ่งถอยกันออกไปนะคะ อืม จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด ขอดูอีกหน่อยนะคะว่า อีกใบหนึ่งคืออะไร โอ้โห ถ้าถ้าไพ่กองนี้นะคะ ถ้าคุณเลิกกันหรือเดินถอยออกออกจากความสัมพันธ์นะคะ บทสรุปนะคะ ก็คือนะคะ ข้างบนเลยนะคะ สามารถจะมีการกลับมาง้องอนกันนะคะ มาขอขอโอกาสนะคะหนึ่งเหรียญ มีการเอ่อ เหมือนกับว่ายังมั่นคงอยู่นะคะ ยังเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ก็แค่งอนหรือว่าแค่มีความผิด แค่มีความผิดใจกันในบางเรื่องบางราวนะคะ The Wheel of Fortune บอกบอกถึงนะคะ โชคชะตาจะหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาจะหมุนพวกคุณกลับมาเจอกันอีกแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา หนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอกนะคะอืม The Wheel of Fortune บอกแล้วนะคะ พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ได้กลับมาแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา ก็โอเคนะคะสำหรับไพ่กองนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เจทีเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคู่ที่เพิ่งเดินถอยออกจากกันไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ